สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่วรรณคดีลำนำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 บทที่ 5 ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ โลกนี้มีแต่การบ้าน เด็กหญิงมะปรางคิด ขณะที่ยังนึกไม่ออกว่าจะทำการบ้านวิชาภาษาไทยได้อย่างไร เวลาก็น้อย เธอคงไม่สามารถทำให้เสร็จก่อนกำหนดอย่างแน่นอน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันหยุดพักผ่อนประจำสัปดาห์ แต่มะปรางไม่ค่อยได้พักผ่อน เพราะต้องรีบทำการบ้านหลายวิชา ทั้งคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย ฉันจะทำอย่างไรดี มะปรางคิดไม่ออก แม้ว่าเธอจะชอบเรียนภาษาไทย แต่การบ้านวิชาภาษาไทยไม่ใช่เรื่องกล้วยๆ คุณครูประจำวิชาสั่งให้นักเรียนไปแต่งกลอนสอนใจมาคนละหนึ่งเรื่อง ถึงกระนั้นเธอก็ตั้งใจจะทำให้เสร็จในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยเมื่อบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่ก็ไม่เสร็จจึงนำกลับมาทำต่อที่บ้าน จะแต่งเรื่องอะไรก็ได้ ขอให้เป็นสุภาษิตสอนใจก็แล้วกัน มาปรางนึกถึงคำสั่งของครู คุณครูนะคุณครู แม้มาปรางจะรักคุณครู แต่ขณะนี้เธอกำลังท้อใจ จึงเดินไปรำพึงไป จนคุณยายซึ่งนั่งอยู่ในบ้านบอกว่า ยายเวียนหัวแล้ว ก็หนูคิดไม่ออกนี่คะ มาปรางแก้ตัว มาปรางเป็นเด็กกำพร้าแม่ เธออยู่กับยายสองคน ส่วนพ่อของมาปรางไปทำงานต่างจังหวัด นานๆจะกลับมาบ้านสักครั้งหนึ่ง เวลาเธอมีปัญหาเรื่องทำการบ้าน จึงไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครดี ไปหาเพื่อนสิ ยายแนะนำ ไปปรึกษากับเพื่อน ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ เรื่องบางเรื่องถ้าคิดคนเดียวไม่ได้ ก็ต้องมีเพื่อนช่วยกันคิด คำพูดของยายทำให้มาปรางคิดได้ เธอนึกถึงชาลีขึ้นมาทันใด ชาลีมีเพื่อนเป็นผู้รอบรู้ เขาคนนั้นคือเด็กชายผมแกละ ผู้มาจากโลกวรรณคดี .com นั่นเอง บางทีผมแกละอาจช่วยเธอได้ มะปรางยิ้มดีใจ รีบขออนุญาตยายไปหาชาลี ซึ่งบ้านอยู่ใกล้ๆกัน เมื่อไปถึงก็พบชาลีนั่งนานละห้อยอยู่หน้าบ้าน เธอไม่สบายหรือจ้าชาลี เด็กหญิงถาม เปล่า ชาลีตอบ ฉันแต่งกลอนไม่ได้ ฉันนึกไม่ออก เวลาเรียนในชั้น คุณครูก็แนะนำแล้ว แต่พอเป็นการบ้านให้ฝึกแต่งเอง ฉันแต่งไม่ได้ ฉันก็เหมือนกัน มะปรางบอก แล้วเราจะทำอย่างไรดีล่ะ ชาลีหันมาปรับทุกข์ นี่แหละที่ทำให้ฉันต้องมาหาเธอ มาปรางว่า เราไปหาผมแกละกันเถอะ ฉันคิดว่าผมแกละจะช่วยเราได้ พอได้ยินมะปรางพูดอย่างนั้น ชาลีก็ยิ้มออกมาได้ ใช่สิ เขาลืมผมแกละเสียสนิท เรื่องแค่นี้ผมแกละต้องช่วยได้แน่นอน ทั้งสองไม่รอช้า ชาลีชวนมะปรางเข้าไปในบ้าน เขารีบเปิดคอมพิวเตอร์เข้าเว็บไซต์โลกวรรณคดี .com ทันที รอไม่ถึงอึดใจ ผมแกละก็ควบม้าก้านกล้วยมาทักทายเสียงใส สวัสดีจ้าชาลี สวัสดีจ้ามะปราง วันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ เด็กชายผู้ขี่ม้าก้านกล้วยทักทายเสียงใส ชาลีกับมะปรางทักทายตอบไปอย่างหงอยๆ ทั้งคู่ยังคงหน้าละห้อยพอๆกัน ดูท่าทางพวกเธอจะไม่สบาย ผมแกละสังเกตได้ เป็นอะไรกันหรือจ๊ะ ฉันทำการบ้านไม่ได้ มะปรางรีบบอก ชาลีก็เหมือนกัน เราจึงมาหาเธอไงล่ะ ให้เธอช่วยแต่งกลอนสุภาษิตให้ จะได้ไหมจ๊ะ ทำไมพวกเธอไม่แต่งกันเองล่ะ ผมแกละถาม ก็อยากแต่งเองเหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังคิดไม่ออก ชาลีพูด เลยมาขอให้เธอช่วยอย่างไรล่ะ มะปรางตอบแทนชาลี เธอเป็นผู้รอบรู้ไม่ใช่หรือ เธอรู้จักวรรณคดีทุกเรื่องนี่นะ ฉันอาจช่วยเธอได้บางเรื่องเท่านั้นนะ ผมแกละพูด แต่รอสักครู่ก็แล้วกัน ทั้งชาลีและมะปรางต่างยิ้มด้วยความดีใจ เด็กชายผมแกละหายไปจากจอคอมพิวเตอร์ชั่วขณะ อึดใจหนึ่ง บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ปรากฏตัวหนังสือเคลื่อนขึ้นมาช้าๆ ข้อความที่แสดงผ่านทางหน้าจอนั้น เป็นบทกลอนสุภาษิต ชื่อว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยัน ควรคะนึงพึ่งตนทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำ กสิกิจพาณิชยการงานมีเกียรติ อย่าหยามเหยียดพานหาว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัดอย่าผัดวัน เอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้ายิ้มรับไม่ขับใส ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกคล่ำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย ชาลีกับมะปรางอ่านกลอนในจอคอมพิวเตอร์ตามไปพร้อมกัน พออ่านจบมะปรางก็หันมามองหน้าชาลีอยู่พักใหญ่ มีอะไรหรือจ้ามะปราง ชาลีสงสัยในท่าทีของเพื่อน ทำไมเธอเอาแต่จ้องหน้าฉัน เธอเข้าใจความหมายของกลอนบทนี้ไหม มะปรางถาม ลองอ่านบทแรกดูสิ เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยัน ควรคะนึงพึ่งตนทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำเข้าใจชาลีพยักหน้ารับฉันพอเข้าใจอยู่ว่าบทกลอนนี้กล่าวถึงเรื่องอะไรผมแกละเอากลอนนี้มาให้อ่านเพื่อบอกอะไรบางอย่างหรือเปล่า มะปรางเงียบไปเพราะกำลังใช้ความคิดเธอกลับไปอ่านกลอนในจอคอมพิวเตอร์อีกครั้งเป็นทำนองเสนาะชาลีก็อ่านคลอตามเบาๆอ่านจบมะปรางก็รีบหันมาบอกฉันจะกลับบ้านแล้วล่ะชาลีทำไมถึงรีบกลับล่ะชาลีสงสัยไม่รอให้ผมแกละกลับมาก่อนหรือไม่รอแล้วล่ะมะปรางว่าฉันจะรีบกลับไปแต่งกลอนส่งครูไม่ต้องรอให้ผมแกละช่วยอีกแล้ว ก็เธอแต่งกลอนไม่ได้ไม่ใช่หรือชาลีถามอย่าลืมสิชาลีตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างไรล่ะมะปรางตอบเสียงใสก่อนขอตัวกลับบ้านปล่อยให้ชาลีนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อีกพักใหญ่ แล้วชาลีก็ลงมือแต่งกลอนด้วยตัวเอง อธิบายเพิ่มเติมความรู้ 1. การแต่งคำประพันธ์ไม่ว่าจะเป็นร้อยแก้วหรือร้อยกรองมีจุดประสงค์ในการแต่งแตกต่างกันบางเรื่องแต่งเพื่อแสดงอารมณ์และความรู้สึกบางเรื่องแต่งขึ้นมาเพื่อเล่าเรื่องบางเรื่องแต่งเพื่อบันทึกเหตุการณ์และบางเรื่องแต่งขึ้นมาเพื่อให้เป็นคติสอนใจ 2. คนไทยเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนมาแต่เดิมได้นำสุภาษิตคือถ้อยคำที่กล่าวถูกต้องดีแล้วจำนวนมากมาแต่งเป็นคำประพันธ์ร้อยกองไว้เป็นคติสอนใจกลอนอธิบายสุภาษิตชื่อว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนผู้แต่งคือเพิ่มสวัสดิ์วรรณกิจรวบรวมไว้ในหนังสือบทประพันธ์อธิบายสุภาษิตแม้จะเป็นของเก่าแต่งมานานแต่เนื้อหายังทันสมัยและใช้ได้กับทุกคน 3. ผู้แต่งนำพุทธสุภาษิตบทที่ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถซึ่งเป็นภาษาบาลีแปลเป็นภาษาไทยว่าตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนมาแต่งอธิบายความเป็นบทร้อยกองเพื่อให้เข้าใจง่ายใช้เป็นคติสอนใจให้ผู้อ่านนำไปเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิตตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเป็นบทร้อยกองประเภทกลอนบทหนึ่งมี4วรรควรรคละ8ถึง9คำระหว่างวรรคมีสัมผัสตามกำหนดสามารถแต่งให้ยาวกี่บทก็ได้แต่ต้องมีสัมผัสระหว่างบทด้วย ตัวอย่างกลอน8ใช้8คำนำเรียงร้อย เลือกสรรถ้อยสัมผัสนอกในสม3 2 3อ่านวรรคชมชื่นชม สื่อความหมายเด่นอุดมล้ำเลิศงาม เสียงวรรณยุกต์ท้ายวรรคจักไพเราะ แสนเสนาะด้วยคำท้ายไม่มองข้าม อ่านแต่งฟังคิดเขียนเพียรทุกยาม ดำเนินตามสุนทรภู่ครูกวี ชวนคิดชวนคุย 1. พิจารณาว่าคติเตือนใจที่นำเสนอในบทกลอนนี้ควรถือเป็นแบบอย่างหรือไม่ และคนไทยในอดีตมีวิธีสอนเด็กๆอย่างไร 2. เมื่ออ่านเรื่องนี้จบแล้วบอกได้หรือไม่ว่าเด็กชายผมแกละนำกลตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมาให้ชาลีกับมะปรางอ่านเพื่ออะไร 3. นักเรียนเคยประสบเหตุการณ์ปัญหาเหมือนชาลีกับมะปรางบ้างหรือไม่ และนักเรียนมีวิธีการแก้ปัญหานั้นอย่างไร 4. ลองคิดต่อไปอีกว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้มะปรางตัดสินใจกลับบ้านไปแต่งกลอนด้วยตัวเอง 5. คติสอนใจจากบทกลอนอธิบายสุภาษิตตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สามารถนำไปใช้กับการทำงานต่างๆได้เหมาะสมหรือไม่อย่างไร 6. เนื้อหาของกลอนอธิบายสุภาษิตบทนี้คล้ายกับบทร้อยกองวิชาเหมือนสินค้า นักเรียนลองช่วยกันพิจารณาว่าบทร้อยกองทั้งสองมีสิ่งที่คล้ายกันและต่างกันอย่างไรบ้าง วิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามาจงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธาแขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ ชวนอ่านชวนคิด ลองอ่านนิทานต่อไปนี้และพิจารณาว่าให้ข้อคิดอะไรบ้างนำข้อคิดมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันและเขียนสรุปข้อคิดที่ได้ มดงามกับจักจั่น เช้าวันหนึ่งในฤดูหนาวเหล่ามดงามกำลังช่วยกันขนเมล็ดข้าวที่เก็บสะสมไว้ในรังตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนออกมาตากแดด จักจั่นผอมโซตัวหนึ่งผ่านมาเห็นจึงเดินเข้ามาหาแล้วอ้อนวอนมดงามว่า มดงามทั้งหลายข้าหมายเมตตาขอข้าวให้ข้ากินเป็นอาหารพอรอดชีวิตอุทิศทำทานโปรดจงสงสารข้าผู้หิวโซ มดงามได้ฟังจึงกล่าวกับจักจั่นว่า หน้าร้อนผ่านมาข้าทำงานหนักไม่ได้ผ่อนพักเหนื่อยนักอักโข อาหารสำรองเก็บไว้กองโตอย่าพูดเลยโถเจ้าทำอะไรจักจั่นมองหน้าตอบว่าข้าไซร้องเพลงเพลินไปไม่ได้หยุดเลยมดงามหัวเราะยิ้มเยาะเปรียบเปรยบ่นไปยายเหวยเชิญเล่นเต้นรำ มดงามพูดจบก็พากันทำงานต่อไปโดยไม่สนใจจักจั่นเจ้าสำราญผู้เกียจค้านอีกเลยกิจกรรมเสนอแนะ 1. นักเรียนเล่านิทานที่ให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนให้เพื่อนๆฟังอาจเป็นนิทานเกี่ยวกับคนหรือสัตว์ก็ได้ 2. ลองเขียนดูว่านักเรียนเป็นที่พึ่งของตนในเรื่องใดบ้างในชีวิตประจำวัน เช่น ซักผ้า ทำงานบ้าน หารายได้ช่วยพ่อแม่ มีงานอดิเรกของตนเอง 3. ลองค้นหาสำนวนสุภาษิตไทยและต่างประเทศที่มีเนื้อความเกี่ยวกับการพึ่งตนเอง และนำมาพูดให้เพื่อนฟัง พร้อมทั้งรวบรวมไว้เป็นคลังสำนวน 4. ลองพิจารณาสำนวนจากบทร้อยกรองต่อไปนี้ และร่วมกันอภิปรายว่าได้ข้อคิดข้อใดบ้าง ชายข้าวเปลือก หญิงข้าวสารโบราณว่า น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า อัจฉาใส เราก็จิต คิดดูเล่า เขาก็ใจ รักกันไว้ ดีกว่าชัง ระวังการ 5. หาคำที่มีความหมายเดียวกันกับคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ดวงใจ น้ำ ดิน เกิด 6. นำคำในข้อที่ 5 มาแต่งกลอนสุภาพคนละ2บท ให้มีสาระเกี่ยวกับธรรมชาติและชีวิต ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 5 ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ทุกคนชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ